เฟิร์นเมื่อกี้เฟิร์นซื้อกี่บาทอะไรอะ
ถ่ายถ่ายแล้ว
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่จตุจักรแล้วค่ะ
คือวันเนี้ยเราอ่ะ ก็คือหลอกเฟิร์นหลอกเฟิร์นค่ะ
เราจะทำความดีต่อ
มา
อ่านี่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 แผนกล้อง
อ่าแผ่นกล้องมา
ค่ะเป็นโสดนะคะโสด
เพื่อนโสดค่ะแต่ว่ามีมีลูกหนึ่งอะนะวันนี้แต่ไม่บอกว่าลูกเขาคือใคร
เออเราจะอุบไว้
เออ ถ้าใครอยากรู้ต้องดูท้ายคลิปกันค่ะ
อ่าถ่ายคลิปคือกูต้องถ่ายให้เขาดูด้วย
ดูถ่ายคลิปใช่ใช่
แล้วก็จะให้ทายราคาของลูกเฟิร์นนะนะคะ ว่ากี่บาท ทายทาย
อ่า
นี่เดี๋ยวแม่กูดูช่องไอ
ถูกโอจะแจกตังค์
ก็
โอ
อ๋ออ๋ออ๋อเออเดี๋ยวแม่ดู
เออเดี๋ยวโป๊ะ
เดี๋ยวโป๊ะ
ไม่ต้องบอกว่าเฟิร์นโกหกแม่ไว้เท่าไหร่ บา
แม่ถามเท่าไหร่พันห้า
วันนี้จุดประสงค์หลัก ๆ เราพาแบบว่า มามาทำเออจุดประสงค์หลัก ๆ เรามาทำอะไรตอนแรกที่เราคุยกัน
เรา คือโออะอยากไปเที่ยวทะเลก่อนแล้วโอก็อยากนอนอยู่บ้าน ก็คือเออเพื่อนเห็นเพื่อนเหงา
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะสอบกันแล้วเลยแบบมาเที่ยวกันก่อน
ไม่เลยคือกูก็ก็แค่บอกว่าไม่ไปก็ไม่ต้องไปเอ้ย
ก็เลยแบบจะดูจักไหมแล้วก็บีมบอกอยากไปแล้วก็เออนั่นแหละก็มากันแบบงงๆ
ใช่เฟิร์นจะมาดูกระต่ายนะครับ ส่วนไอ้บิวเนี่ยไอ้บิวจะมาลองดูรองเท้าครับ แล้วบีมก็
แต่เนี่ยรองเท้านี่ได้ นี่ค่ะใกล้ขนาดอ่ะเนี่ย
บีมบีมมันแหลกค่ะ
เนี่ยอะมามาทำอะไรนะ
ไม่กูอยากได้แบบ
มันแหลกค่ะ
มาแหลก
ลูลูคืออะไรอ่ะ
ส่วนผมนะครับเป็นคนขับรถนะครับ
เดียวมึงซื้อ
ก็เลยต้องมาอะไร จิตจิตใจจิต
มันอยากกินมะม่วง
โอเค นะครับผมไม่รู้ว่าหลังจากนี้นะครับ จะมีคอนเทนต์อะไรลงช่องผมอีกไหมแต่ว่าคือก่อนหน้านี้นะครับ มีเรื่องอะไรต่างๆ นานาเยอะเลยครับ ทั้งแบบว่าหนังสือรุ่นอะไรอย่างเงี้ยที่เราทำโปรเจกต์กันกับเพื่อนๆในภาคนะครับ
เออแล้วมึงมึงก็ไว้อย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่ก็แบบว่าเดี๋ยว
ไม่ไม่ถ่ายหน้าตัวเองหรอกคือถ่ายหน้ามึงทำไม
ถ่ายหน้าร้อนนะโอเค ก็ถ่ายไปเดินไปได้ไหมถ่ายไปเดินไปก็ได้ ช่วงต้นเดือนแรก ๆ คือเราค่อนข้างยุ่งกันมากเลยนะครับอ้าว
อยากแวะอะ ไปดิอ้าว
ไปดิปะ
อ้าวเขาแวะอีกแล้ว
เออแล้วไม่เราก็ถ่าย
เออแล้วมึงก็ยืนเล่าอย่างนี้
ถ่าย insert ตลอดเวลาไงมันมันยุ่งมากในช่วงแบบต้นเดือนอะไรเงี้ยจริงๆมันสามารถถ่ายได้เยอะนะ เพราะว่าเราได้ไปในหลาย ๆ ที่มากแบบไปกินข้าวอะไรกับเพื่อนอะไรเงี้ยเออซึ่งผมก็ไปเขตมาแต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนดูนะครับ ผมถ่ายลง IG นะครับคือผมกลับมาจากเขตประมาณสี่ห้าโมงใช่ไหมแล้วทีนี้เพื่อนที่เขตเขาจะนัดพาไปกินหมูกระทะต่อ แต่ว่าผมแบบร่างกายไม่ไหวอยากนอนพักใช่ไหมผมก็นอนพักได้ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วทีนี้เพื่อนก็โทรมาเพื่อนในภาคนะโทรมาบอกว่า เออ มาทำหนังสือรุ่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันต้องส่งตอนสี่ทุ่มอะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบโหใจมันได้ขับรถไปมอเลยอะไรเงี้ยสรุปว่าคืนนั้นก็เสร็จไม่ทันก็คือ เลยให้เพื่อนมาที่บ้านเพื่อนส่วนหนึ่งก็นอนที่บ้านนะครับ แล้วก็เพื่อนบางส่วนก็กลับตีสองตีสามนะครับ ก็นั่นแหละผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่ชุลมุนมาก หลังจากที่เสร็จแล้วก็ไปกินหมูกระทะบ้านเพื่อนต่ออะไรเงี้ยเออ ตอนประมาณสี่ห้าโมงเย็นเออ ซึ่งก็ไม่ได้ถ่ายไม่ดูอีกถ่ายแต่เป็นเป็นภาพนะครับ นี่ก็ขึ้นเลย
นะคะขึ้นมาค่ะ ปิ้ง
สู้ต่อไป แค่นั้นแหละไป
ค่ะจนจนเล่าจบแล้วนะคะก็
ไปไปดูดู insert ต่อ สรุปก็เพื่อนก็ยังไม่ไม่เสร็จ
ก็ยังค่ะ เห็นไหมคะ หัวชมพูค่ะ
โอชมพูเริ่ม
ยังค่ะยังยัง
อ่าไม่ก็เลือก
อ่ะสุดท้ายไม่ซื้อ
ไปต่อ
โอ้ย มีคนแซว
อ่าครับณตอนนี้หนังสือรุ่นเราเสร็จกันเรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนครับ
เหนื่อย
ไหนลองเปิดครับ เปิดครับ
เฮ้ยอย่างนั้นอย่างนั้นดิ มันยังดูไม่แห้งเลยอ่ะอุ้ยแต่แม่งแจ่มอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยหยุดหยุดหยุด
อ๋อโอ้ยแม่งอุ้ย อ่ะอ่ะ
นิดนึงไม่เป็นไรหรอก
อ่ะ
ก็ดูแต่มันสวยนะโอ้โหน้ำพักน้ำแรง
โคตรแจ่ม
ก็เหมือนคนทำ
คนทำน่ารักแฮมเพจฟาสวน
ได้
ไม่หมดนี่หว่า
ไม่หมด
ไอ้แค่นี่ใครวะไอ้ฝ่าเดี๋ยวให้กูดูอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ใครเลือกมันมาวะ
เนี่ยใครเนี่ยเนี่ย
เหมือน พอมันเอามันมันลงตรงกลางนี่เหมือนมันเป็นประธาน
มึงคิดว่ามึงแน่เหรอยิ้มมุมปากอ่ะ
อุ้ยแต่มันสวยนะ สวยจริง
เออ มันสวย เอ้ย มันสวยมันขึ้นงาน
จำแล้ว
ๆไหน
หนังสือชิ้นเลิศ
มัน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 เป็นปกติ
โอ๊ย
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ง่วง
มึง
ไม่ไหวแล้ว
มึงเราต้องไปกินต่อนะเว้ย
กูไม่ไปนะเพื่อน กูนัดเพื่อนไปแล้ว
อ้าวมึงกลับแล้วเหรอ
อืม กูนัดเพื่อนไปแล้ว
โชคดีนะเว้ย
โอ๊ยสิวไอ้บ้านี่
นี่นะครับ วินาทีที่จะพาเฟิร์นไปรับ รับลูก
นับถอยหลังได้เลยค่ะทุกคน
ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกระต่าย ไปลูก ไม่ไม่ใช่กระต่ายไปดูลูกไปดูของตัวนี้
เดี๋ยวถ่ายให้
ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับตัว
ตัวที่โดนทับหัวอยู่อะ
เออเออมองไม่เห็นละ
โดนทับหัว
นี่เออ
น้องโดนทับหัว
เอานี่ไงนี่ไงนี่คือเพื่อนรักมันนะครับผมมันต้องจากกับเพื่อนรัก
แต่เฟิร์นแยกเพื่อนรักนะคะ น้องหนีอะน้องไม่อยาก เนี่ยชอบขาวๆ
ถึงบ้านไม่กล้อง
ก็คือน้องคนนี้อยากกินน้ำแต่คนนี้บังอยู่
เออเอาครับกูจะกินนะ
มาดูไอ้อ้วนกัน
ตัวไอ้อ้วนตัวเฮ้ยขอโทษขอโทษ
นี่ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนหลับเป็นตายแล้ว ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนตายแล้ว
แต่น้องห้ามเครียดนะ
เออ น้องกินน้ำแต่ว่าไม่ให้คนอื่นกินด้วย
เออ
เนี่ยน้องกับตัวขาวอะเนี่ยเห็นไหมน้องแย่งคนอื่นกินน้ำ
น่ารักว่ะ เออดิกันซีนอ่ะ กันซีนอะพวกเบื่อพวกกันซีนนะครับวินาทีที่เขาจะเอาออกจากกรงบอกไม่อยากไปกับมึง
บ๊ายบาย
ไม่เศร้านะเว้ย อย่างน้อยพวกมึงก็ได้กินน้ำแบบสบายใจแล้วนะ